อ่าโดนไม่เบาไม่น้อยกว่าคนอื่นอยู่แล้วฮะ
เข้าไปเลยเลยค่ะ อ่า
ไป
เอาเหรอเหรอ
สาม สามสองหนึ่ง
อ่าหัวใจ
อ่ะเปิดตัว
ฮะ
เรียบร้อยเปิดตัวเปิดใจแฟนใหม่
เปิดตัวแล้วนะคะ
เอ่อ อย่าเรียกว่าเปิดตัวเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเปิดตัวต้อง
เออ เปิดแขน
ต้องต้องเห็นต้อง
เปิดแขก
ต้องเห็นหน้า
ต้อง เออใช่คือ
อันนี้เห็นแค่แขนก็คือไปเปิดแขน
เห็นเห็นไปครึ่งหนึ่ง
อ่า
อ่าเปิดอ๋อเปิดครึ่งตัวเหรอ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งหน้าครึ่งหน้า
อะไรที่ทำให้ยังไม่เปิดเต็ม
เออ อืม
เต็มขนาดนั้นคะ
เออศึกษากันอยู่ครับตอบแบบดาราเลย
โอ้โห
เออ
กำลังศึกษากันอยู่เฉยๆใช่เออใช่ใช่ศึกษากันอยู่ศึกษากันอยู่
อ่ะจริงไหมเนี่ยยังไม่ได้มีสถานะเป็นแฟนยังไม่ได้ขยับ
แต่ปกติถ้าเกิดศึกษาจะไม่ค่อยเปิดขนาดนี้นะคะ
อ๋อ เออ
เออวันนั้น
มันต้องมีมันต้องมีมาตรฐานอะไร
วันนั้น
เมาเหรอ
สักอย่าง
นั่นสิ วันนั้นก็
ยังไง
คือวันนั้นก็ตั้งใจลงกันแหละ
เออ
อ่าวันนั้นก็เราก็ตั้งใจลงนั่นแหละ
มันความรักมันอัดอั้นจนมันแบบพรั่งพรูมันต้องต้องโพสต์หรือยังไงพี่เพชร
เออมันจะต้อง
อืม คือเหมือนกับ เราเป็นคนสาธารณะ
ฮะ
เออบางครั้งแบบ เออเคยไหมเวลาเราคบกับใครสักคนแล้วเขาก็ ซ่อนเราไว้
ไม่เคยฮะ
เคยไหมแบบ
ยังไม่เคยมีสักคนเลย
หมายหมายถึงแบบว่าบางหมายถึงว่าแบบอ่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เงี้ยเวลาเวลาเราคุยกับใครมาตั้งนานแต่เขาไม่เคยลงรูปกับเราเลย
เออ เออ ไม่ เออไม่เปิดเผย
ไม่คุเออทำเหมือนเราไม่มีตัวตนอะไรเงี้ย
อืม
แต่มีฝั่งหนึ่งที่รู้สึก
น้อยใจ
เสียใจหรือน้อยอกน้อยใจอะไรแบบนี้
คือ
อืม
เออ
ณตอนนั้นคืออารมณ์นี้
เออเราเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบคุยคุยอยู่เนี่ย เฮ้ยเราโอเคนะที่แบบที่แบบจะมาอยู่ใน story เราอะเราโอเค
อืม
เออถ้าเกิดแบบ ไม่งั้นเขาก็จะดูเหมือนไม่ให้เกียรติกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่านี่เราแคร์ความรู้สึกเขามากๆเลยใช่ไหมคะ
อืม
หรือเขาเงาะหรือ
อ๋อคุยกับใครก็แคร์ทุกคนแหละครับ
ไอ
เขางอนหรือว่าเราอยากลงเอง
เออ
เฮ้ยเขาไม่งอนเลยเพราะว่าอ่ามันมันมีจุดพีค
อืม
ตอนแรกอะลงคิดว่าจะดีใจ
อืม
อ่าสรุปคือตื่นมาเป็นข่าวร้องไห้เลยน้องเขาอะ
เอ้า อ๋อน้องเขาอยู่นอกวงการอะเนาะ
ร้องไห้ เออคือเขาเขาตกใจมากที่แบบว่า
อืม
เออโทรศัพท์เขาดังทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ
แล้วมี
จะมีคนเปิดวาร์ปแล้วเหรอพี่เพชร
ไม่มีวาร์ปไม่มีวาร์ปเขาเขา
แต่เพื่อนๆเห็น
แค่แค่ไหลอย่างเดียว
เขาเขาไปปิดปิดทุกช่องทางของเขาหมดเลย
อ๋อเออเออ
เออใช่ปิด ไอ จี ปิดทุกอย่างไปเลยแบบไม่
เหมือนช็อกตกใจ
ช็อกช็อกแล้วก็ร้องอมร้องไห้ว่าแบบมันเหมือนแบบ อ่า
ตั้งรับไม่ทันเหรอคะ
เขาไม่เขาไม่ใช่คนสาธารณะเขาก็เหมือนแบบ อ่าเขาเรียกอะไรครับ
ไม่เคยเจอแบบนี้
ความเป็นส่วนตัวเออแต่ดาราไม่มีความเป็นส่วนตัวแต่คนธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม อืม อืม แล้วน้องเขานี่เราไปเจอได้ไงพี่เพชร
เจอได้ยังไงเหรอครับ
ที่เราไปปิ๊งเลยอะฮะ
เออมันก็บังเอิญแบบวัยรุ่นทั่วไปแบบกิน
เออ
เที่ยวเที่ยว
ข้าวกิน
เทียอ่ะ
อ่า
ข้าวกินข้าวแล้วเจออะไรแบบเนี้ยใช่
ก็เลยไปจีบ
ก็ก็เลยเข้าไปคุยคุยแบบไปคุยกับโต๊ะข้างๆก่อน
อ๋ออ่าค่อยๆค่อย
บัง บังเอิญไปเจอรุ่นพี่ในวงการอยู่โต๊ะข้างๆแต่ว่าโต๊ะเขาก็ถัดไปอีก
ๆอ่า ฮะ
อ่าเราก็ไปคุยกับรุ่นพี่ในวงการ
แต่เป้าหมายเราคือโต๊ะเขา
มันก็ไม่เชิงเป้าหมายเราก็รู้สึกเออเฮ้ยคนนี้น่ารักดี
เออ เออเออ
เออเราก็ไปคุยกับรุ่นพี่ในวงการนั่นแหละเออยืนอยู่ข้างถนนน่ะก็ยืนคุยในร้านอาหาร
ฮะ
คุยคุยคุยจนสุดท้ายเนี่ยเขามีคนเขาขอถ่ายรูปใช่ไหมปุ้งปังปุ้งปังเราก็เลยหันไปแซว
เออ อืม
อ่า
โต๊ะทุกโต๊ะแถวนั้นน่ะเพื่อเพื่อให้เราได้แบบ
อ่า
เป้าหมาย
ให้ชิ่งไปโดนเขาเออ
เออให้ชิ่งชิ่งชิ่งไปโดนน้องเขานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วมีมีพ่อสื่อไหมฮะตอนที่ตอนเรา
ไม่ไม่มีเพราะสื่อสื่อเองเลย
รอเราเขาหาเองเหรอ
ผมสื่อเอง
เดินไปขอเบอร์เลยอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ไม่ได้ขอเบอร์นะ
ขอไลน์
ขอ ขอขอไอจี
ไอจี อ่าอยู่ในขอไอจ
ขอไอจีขอีไอจีใช่
เขากลัวไหมพี่ตอนแรก
ชื่ออะไรนะคะพี่เพชร
อ่ะชื่อชื่ออะไรคืออะไรเฮ้ย
น้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเชออะไรกันเรา
อันนี้คบนานหรือยังคะ
เออ ไม่ยังไม่ได้คบกันเลยครับผม
ศึกษานานหรือ
ศึกษาหรือยัง
เออ
ยัง
เออ
คะ
หรือยัง
ประมาณ สามเดือน
เออ
เขาตอนที่ไปแบบทำการศึกษาเขาเขาตกใจหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
อืม
ทำการศึกษาเหมือนน้องเขาเป็นกบหรือเป็นอะไรสักอย่าง รอการทดลอง
ใช่เราการทดลองค่ะพี่
เออ
ก็ หมายถึงน้องเขาเป็นยังไงเหรอ
น้องเขา
อืม
ไม่เขาตกใจไหมหรือว่าเขากลัวพี่เออ
ตกใจไหมที่แบบพี่เพชรจ้าไปจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาเขาตกใจเพราะตอนนั้นน่ะคือผมอ่ะนั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย
อ๋อ
แต่แต่ไม่ใช่ผู้หญิงของผม
อ่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นแบบเพื่อนผมมากับแฟน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เป็น เป็นเพื่อนของแฟนเขาอ่าแล้วเหมือนกับว่า
ค่ะ
น้องคนเนี้ยเขาเห็นเขาเห็นเรามากับผู้หญิง
อืม เออเขาเข้าใจผิด
เขาก็มีเขาก็มีความเผือกนิดนึงว่าอุ้ย
เป็นแฟนใหม่หรือเปล่า
ดีเจเพชรจ้ากับแฟนใหม่เหมือนเขาก็เลยดูแบบสนใจว่าแบบเฮ้ยใครอ่ะเข้ามากับใคร
เออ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  เออ อ๋อ
อยากเข้าวงการหนูงานเข้าวงการเผือก
อะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาแบบอยากรู้ว่าเรามากับใคร
เออ อ่าแต่ก็คือพอเราเห็นแว็บแรกคือเขาก็สเปคเราไม่หมวย
นะ
ปิ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่หมวย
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 แล้วชื่ออะไรล่ะพี่เพชร
ไม่บอก ออกออกออกจะเหมือนจะอินเตอร์นิดนิด
เออ สายฝอเหรอสายฝอเหรอคนนี้
เออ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 
อ๋ออักษรย่อได้ไหม
ไม่ได้
เอออยู่วงการไหนอยู่วงการไหนพี่
สักตัวหนึ่งเอา
ไม่มีเลยยังยังยังเรียนอยู่เลย
พอเหรอ
ใช่ใช่
มหาลัย
ยังเรียนอยู่เลย
เรียนนี่คือมัธยมด้วยนะ
เฮ้ย ได้อย่างนั้นก็ดีเฮ้ยตำรวจจับ
เด็กไปเหรอ มหาลัยมหาลัย
มหาลัยมหาลัย
อ๋อห่างกันกี่ปีครับพี่เพชรคะ
ห่างกันกี่ปีคะ
โอ้พระเจ้าช่วย
ถึงยี่สิบไหม
ประมาณใช่ประมาณยี่สิบกว่า
โอ้
ใช่ใช่
แล้วน้องเขาเคยถามน้องเขาไหมว่าน้องเขา
สเปค
ตอนนี้มันคุยมาสามเดือนแล้วเขาน่าจะต้องมีความถูกอกถูกใจอะไรแล้วบ้างแหละ
อ่าปิ๊งอะไรเรา
ครับก็พอน่าจะพอมีบ้างอะนะ
เออเออเออ
เออเออเออ
น้องๆบอกไหมคะว่าเอ้ยชอบอะไรพี่เพชรจ้า
ไม่เลยผมแค่ถามว่าเฮ้ย เออพี่แก่แล้ว
เออ
เออเฮ้ยน้องก็บอกเฮ้ยไม่แก่อ่าอันนี้เราคุยกันต่อได้ละ
เออ อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่า
อ่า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 ใช่
แล้วต้องปรับจูนกันเยอะไหมคะพออายุห่างกันเยอะๆแบบเนี้ย
จูนเยอะจูนเยอะ
เออ
จูนเยอะมาก
เออ
มากแบบมากถึงมากที่สุด
อะไรที่มันไม่ค่อยเข้ากันพี่เพชร
อะไรที่เราไม่เข้าใจวัยรุ่นดีกว่า
อ๋อ
อ่าอ่าเช่นเช่นเช่นสมมติว่าแบบอันนี้แบบเป็นเป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนแก่แบบรุ่นเดียวกับผมแล้วกัน
เออเออเออ
อ่า
อ่าอ่าเผื่อลุงลุงคนไหนอยากจีบเด็ก
อ่าอ่าอ่า เออใช่ก็คือแบบ แบบว่าเราเราเราแชทกับเขาใช่ไหม
<laughs> เออ
อ่าเขาก็เรียก เรียกแทนตัวเองว่าเขา
เออ
อ่าแล้วแล้วก็เรียกแทนพี่ว่าเป็นพี่
ฮะ
อ่าแต่รุ่นเราเนี่ย
เออ
เขาเนี่ยมันก็คือเขาตัวเอง
อ่า
อ่า
โอ้ยน้องเขาต้องชอบเราแน่เลย
อ๋อ
แต่จริงๆเด็กวัยรุ่นเนี่ยคือเขาจะใช้เขากับเพื่อน
ฮะ
เขากับเธอ
เออ
เออแต่เราไม่เข้าใจ
เออ เออ
เราไปอ่านว่าเขาแทนตัวเองว่าเขางั้นฉันต้องพิมพ์กลับไปว่าตัวเองเหรอ
เออ
อ่านึกออกไหมเพื่อจะเป็นเขาตัวเองเขาตัวเองคือกูเข้าใจผิดเป็นคนเดียวมา
เออเออเออ เออ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เป็นรู้ความจริงตอนไหนพี่เพชร
มาตลอด ก็ถามเขาไง
เออ
ว่าว่าเฮ้ย แบบเรียกเขาตัวเองกันแบบเนี้ย
เออเออ
มัน
มันคือยังไง
มีมีใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
มันมันมันคือยังไงเออแล้วเขาก็บอกว่า อ้าวพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
<laughs> ช็อตเลย
คือ คือวัยรุ่นเขาก็เรียกเพื่อนว่าเขาเธอกันหมด
เออเขาเธอเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องต้องเรียนรู้ชีวิตวัยรุ่นเยอะเลยใช่ไหมคะ
อืม
ครับใช่ครับ
เอาอย่างนี้เราต้องกลับมาเหมือนแบบใช้ชีวิตวัยรุ่นอีกครั้งไหมพี่เพชรอย่างเช่นการ hang out หรืออะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบอีกครั้งอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ต้อง hang out ไปในร้านที่แบบเออออกมาหูดับหูดับไปสองวัน
อืมอืม เออ
หูดับไปสองวันเลยก็
ร้านยืนไม่มีเก้าอี้นั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ละ ด้วยความที่เราอ่า อายุเยอะอะนะเราก็ยังพร้อมรู้จักเด็กเสิร์ฟหรือหรือเจ้าของร้านบ้านที่แบบขอเก้าอี้ให้นั่งหน่อย
เออเออ อ๋อ
ก็โทรไปขอเก้าอี้ขออะไรนั่งได้อะไรเงี้ยเพราะยืนไม่ไหวหรอก
เออเออ เออเออ
หูก็จะระเบิดเหมือนกัน
นั่งกับเขาไม่ไหวแล้วเนาะ
อืมใช่
นั่งนั่งเฝ้าเอา
เออเฮ้ยผมก็ยืนเต้นได้
อ่า
ยืนยืนยืน
เออเออ
เออแต่ยืนนานไม่ได้เจ็บ
เออ
จริงๆเรามองเรา
หลัง
ได้เข้าแก๊งเพื่อนๆเขาไหมคะ
เรามอง อ่า
เข้าก็เข้านะ
อืม
อ่า
อืม
พี่แกเป็นไงบ้างคะ
เพื่อนเพื่อนเขาว่าไงเพื่อนเพื่อนเขามีแซวไหมพี่เพชร
ไม่แซวแต่ก็จะมีสองฝั่ง
อืม อืม
ฝั่งเห็นด้วยกับฝั่งไม่เห็นด้วย
อ๋อเออเออเออแล้วเราแล้วเราชนะใจคนฝั่งไม่เห็นด้วยยังไงพี่เพชร
อืมอืมใช่ ผม
เข้าหาไหมหรือยังไง
ก็พยายามเข้าหาอยู่นะเออใช่
อืม ทำไมเขาถึงไม่เห็นด้วยพี่เพชร
ก็โอ้โหเออ ก็พวก ก็พวกคุณน่ะชอบทำให้ผมเป็นแบบคาสโนวาอยู่เรื่อย
เออลุกลุกลุก
ขายยากมากเลย
เออ
จะไปเล่ขายตัวเองยากลำบากเหลือเกินคาสโนวามันคาดหัวอยู่
เออ เออแล้วเขาแล้วเขาไม่เขาคือแสดงว่าเป็นเรื่องนี้เลยเรื่องความเจ้าชู้เพื่อนเขากลัวว่าเพื่อนเขาจะเสียใจ
กลัวกลัวว่าแบบเอ้ยแกมัน อันตรายปะวะ
เออเออเสือผู้หญิงหรือเปล่าอย่างนี้
เออ เออใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราทำให้เขา
ไม่ใช่ไม่จริง
เออ
แล้วเราเราทำให้เขาไว้ใจเราได้ยังไงอะคะ
ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเราก็เราก็เป็นตัวของตัวเองอืม
แสดงความจริงใจ
เออ
ใช่
แสดงความจริงใจ
ไป
ไม่หรอกเราก็โฆษณาไว้ตลอดแหละแบบเฮ้ยพี่แต่งงานอยู่นิวเคลียร์สิบสามปีพี่ไม่เคยมีคนอื่นเลยนะ
อืม เออ
อย่างน้อย portfolio พอร์ตงานผมนี่เนี้ยบ
อ่า
อ่า
ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงคนอื่นเลยนะสิบสาม
เออ
สิบสี่ปีเนี่ย
เออ
อ่านิวเคลียร์เขาก็
แล้วเออ
อืม
รับประกันมาด้วยเนาะ
แล้วต้องให้นิวเคลียร์ไปช่วยการันตีไหม
เออ อืม อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่
นิวแสดงว่านิวยังไม่ได้เจอ
แต่นิวเคลียร์เขาเคยบอก
อันนี้ผ่านนิวเคลียร์แล้ว
เจอยัง
เจอแล้วเจอ
ใช่ไหม
อ่า
แล้ว
เขาเขาเคยบอกว่าน้องว่าต้องผ่านเขาก่อน
แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เจอแล้วเออเห็นบอกแล้วผ่านด่านอรหันต์นิวเคลียร์อะไรเนี่ย
เออ
นิวเคลียร์ก็ขำ
เออเออ
เออเออใช่
แล้ว
นะคะ
เออ
นิวเคลียร์เขาให้ผ่านเนาะ
ไม่หรอกเขาไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่งแต่เขาเจอแล้วเขาเจอกันแล้ว
เออ
อ๋อ
เออ
อืม
มีแซวมีแซวว่าไงไหมคะ
เขาเก่งไหมน้องเขาเก่งไหมอ่ะเออ
ไม่แซว
อืม
ไม่แซวแค่สะดุ้งตอนรู้อายุเฉย
อืม <laughs> ว่าพี่เด็กนะอย่างเงี้ย
ๆเออใช่
เออ
แล้วกับลูกเราอะค่ะเขาเจอเขาเจออย่างคะ
อ่ะแล้วลูกอะฮะ
อะไรนะครับ
ได้เจอ
ลูก
กับลูก
ลูก
ลูก
เราน้องไทก้า มีเจอ
ต้องพาเจอออไทก้าอืม
ไทก้าเหรอครับเออไทก้าโอเค
เออ
แสดงว่า
งอมแงมเลยงอมแงม
แสดงว่า
ติดเหรอ
ได้งอมแงมเลย
เอาแสดงว่าเขาก็รักเด็กเขาชอบเด็ก
น่าจะใช่น่าจะคุยภาษาเดียวกัน
อ่า
อ๋อ วัยใกล้เคียง
<laughs> วัยใกล้เคียงวัยมันใกล้เคียงกัน
เหมือนมีพี่สาวอีกคน
เออใช่วัยมันใกล้เคียงกัน
อันนี้เรามอง
เออ
เขาชอบคนสวยด้วยสิผู้ชาย
ไกลเรามองไกลถึงแค่ไหนอะคะความความรักครั้งเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็โอ้ยอย่าเพิ่งสิบอกว่าเพิ่งคุยกันเฉยๆ
อ่า
เออใช่
แต่แต่มองอนาคตไหมพี่เพชรหรือว่าไม่ได้คิดตรงนั้นละ
ทำทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่งั้น
อ่าวันต่อวันเนาะ
ไม่เออไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
แต่
<laughs>
ใช่
ว่าคือตอนนี้ก็คือคุยคนเดียวใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับคุยคนเดียวครับ
เออ
ใช่ครับ
พี่แล้วอย่างนี้จะพอมีโอกาสได้เห็นแบบ
น้องอืม อืม
เพราะว่าแค่ครึ่งหนึ่งมันก็ร้องไห้แล้ว
เออเต็ม
อ่าเต็ม
ตอนเนี้ย
เออจริง
เต็มเต็ม
เต็มแค่ครึ่งแค่ครึ่งตัวก็ร้องไห้แล้วเนาะ
จะได้เห็นเต็มๆตอนไหนอะตอนขยับสถานะหรือยังไงพี่เพชร
อ่าใช่ก็มันต้องอยู่ที่ เออโหหลายอย่างเนาะ
เออเออ
เออไม่งั้นเขาจะโดนจับตาไง
อ๋อแล้วบ้านน้องเขารู้ยัง
อืม ผมเคยลงไปซื้อกล้วยทอดที่มหาลัยเขาอะ
เออ
หลังจากมีมีข่าว
เออ
คนแม่งนินทาแบบ
คนมองคนมองเออเออเออ
แบบถึงเฮ้ยเพชรจ้ามาเพชรจ้ามาอะไรอย่างเงี้ยความปุ๊บปั๊บเออผมยังรู้สึกแบบเฮ้ย แถวนี้มัน
เออ
ข่าวมันกระพือแรงไว้แถวนี้
เออเออเออมหาลัยแถวไหนฮะ
ใช่ เออไม่บอก
พี่เพชรแล้วถ้ามีคนแอบถ่ายล่ะ
ก็เราขับรถไปไงคนมองอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ผมรถตู้เลยไม่ได้ขับเลย
อ๋อเหรอ
อืม
แค่ลงไปคนก็ตกใจแล้ว
ใช่เห็นกล้วยแขกแล้วอดใจไม่ไหวเออลงไปหน้ามหาลัยซะหน่อย
<laughs> พี่เพชรกลัวไหมด้วยความวัยมันต่างกัน
ตอนตอน
ไม่กลัวนะ
อืม
ใจสู้
อ๋อ
อืมใจสู้รักเด็กเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
โอ้โห
เรามีประสบการณ์กับการคบเด็กมาตลอดชีวิต
เอานิวเคลียร์เอานิวเคลียร์ก็ยุ
อ่า
ใช่ตอนตอนน้องนิวก็ห่างกันเยอะ
ก็ห่างกัน อืมอืมอืม
ใช่พัฒนามาเรื่อย
แต่นี่คือ advance คืออ่อนกว่านิวเคลียร์อีก
เด็กกว่าเดิม
ๆใช่ใช่
เออ
ใช่
โห
ตอนตอนที่น้องเขาร้องไห้ที่เห็นข่าวอะค่ะเราปลอบเขายังไงหรือเราคุยกับเขายังไงให้เขาเข้าใจ
อืม
เราก็ถามเฮ้ยร้องไห้ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็แบบเหมือนกับคนรู้จักเขาอ่ะ
อืม
เพื่อนเขาทั้งหมดเนี่ยก็มองในรูปก็เห็นแล้วว่าเขาเป็นใครไง
ฮะ อ่าพอรู้จักกัน
ใช
อื่
ก็แบบเฮ้ยคิดดีแล้วเหรอนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยหรือแบบบางคอมเมนต์ก็เอาไปเปรียบเทียบ
ม เออ เออ
กับคนนู้นคนนี้เออแต่ผมว่าให้กำลังใจนะ
อ๋อ เออ
เฮ้ยพาดหัวข่าวเขาบอกเธอสวยอยู่นะ
อา
เอ่ อไม่ได้แบบข่าวเธอถือว่าดีนะ
เออเออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่
ปกติคือชอบกินกล้วยทอดอะฮะพี่เพชร
ใช่ผมชอบกินกล้วยแขกมาก
อ๋อกล้วยแขกแถวมหาลัยอะไรอร่อยอะฮะ
กลับมากล้วยทอด
ไม่บอก ไม่บอก
<laughs> เปิดตัวเนาะถ้าเป็นแฟนแล้วเปิดตัวเนาะพี่เพชรเนาะ
ถ้าเกิดฝั่งนั้นเขารับสภาพกับการโดน ถ่ายรูปหรือเป็นเป้าสายตามนุษย์ได้ก็ก็ได้
เออ เออก็พร้อมเปิดตัว
ก็คือตอนนี้คือรอฝั่งเขาพร้อม
เฮ้ยเราเรายังไม่เป็นแฟนกัน
อ่ะ
เออ puppy love อยู่เนาะพี่เพชรเนาะ
รอขยับสถานะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
puppy love มาก
<laughs> โอเค
ย้อนกลับไปเหมือนเรียนมหาลัย
สิบสี่อีกครั้งเหรอฮะ
แถวแถวไหนนะ
เด็กรู้รู้
ปน
แถวไหนนะ
รู้สึกว่าเด็กลงกี่ปีคะ
ปนเปี้ยนแถวมหาลัยแบบทุกอาทิตย์เลยครับช่วงนี้
ก็คือถ้าสมมุติว่าชาวเน็ต
เออาไปมหาลัย
เออ ถ้าชาวเน็ตคือ
<laughs> คิดว่าไปไปสอนหนังสือ
ชาวเน็ตเจอนี่คือถ้าคือชาวเน็ตเจอพี่เพชรมหาลัยไหนก็คือน้องก็อยู่มหาลัยนั้น
แต่อย่าเจอผมหลายมหาลัย ครับผม
เดี๋ยวเป็นเรื่อง
<laughs> โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่เพชร